พายุไต้ฝุ่น คัลแมกี กำลังเคลื่อนมาทางภาคอีสาน กรมอุตุนิยมวิทยาได้อัปเดตเส้นทางของพายุที่กำลังเคลื่อนมาทางฝั่งประเทศไทย และมีผลกระทบต่อหลายพื้นที่ในประเทศของเรา เมื่อเช้าวันนี้ 4 พฤศจิกายน 68 กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งว่าพายุ คัลแมกี ยังมีศูนย์กลางอยู่ในตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์และกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตก ซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงคืนวันที่ 4 ถึงเช้าวันที่ 5 พฤศจิกายน 68 แต่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องที่เกิดความเปลี่ยนแปลง พายุจะเคลื่อนเข้าสู่ฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วง 6-7 พฤศจิกายน 68 และจะเริ่มส่งผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญ และยโสธรจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักสุด แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะสิ้นสุดที่นี่ พายุจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ แต่ยังมีโอกาสทำให้ฝนตกหนัก ในพื้นที่ตอนบนของไทย โดยเฉพาะภาคอีสานทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีความเสียหายต่อผลผลิตการเกษตร อาจมีน้ำท่วมขังและน้ำป่าไหลหลากได้ และนี่เป็นจุดที่เราไม่ควรพลาด ช่วง 4-6 พฤศจิกายน 68 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ตอนบนทำให้ฝนเริ่มลดลงในหลายพื้นที่แต่ภาคใต้ ตั้งแต่เพชรบุรีลงไปยังคงมีฝนฟ้าคะนองประปราย พายุ คัลแมกี จะเคลื่อนเข้าสู่ฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วง 6-7 พฤศจิกายน 68 และจะเริ่มส่งผลต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งวันที่ 7 พฤศจิกายน 68 จะเป็นวันที่มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ในภาคอีสาน แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราไม่ควรเตรียมตัว กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายต่อผลผลิตการเกษตร ชาวเรือในบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง 5-7 พฤศจิกายน และในช่วง 7-9 พฤศจิกายน ประชาชนต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลัน นี่เป็นเรื่องที่เราไม่ควรพลาดและต้องเตรียมตัวไว้ด้วยความสำคัญ กรมอุตุนิยมวิทยาขอให้ประชาชนให้ความระมัดระวังและเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติจากพายุและฝนในช่วงนี้ คุณคิดยังไงกับข้อมูลที่ได้รับวันนี้ ความเตือนและการเตรียมตัวเช่นนี้เป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันอันตรายจากธรรมชาติ คุณคิดว่าควรทำอย่างไรเพื่อเตรียมตัวไว้ในช่วงพายุและฝน มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คุณอยากแบ่งปันกับเรา มาแบ่งปันเพื่อความรู้กันได้เลย